สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทาง จีนภาคเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคมนะครับ ก็สำหรับจีนเช้านี้มาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับเมื่อวันศุกร์ ที่ผ่านมาเนาะ8700 บนล่างตรงๆนะครับ ขอให้ความต่อเนื่องนั้นเดินมาต่อครับ เช้านี้เปิดที่บวกครับ 63346 ครับ 63346 นะครับ ตอนที่ผมคิดอยู่ที่บวกนะครับ แต่เขาบวกไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะนะครับ ระวังลงลบนะครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 6 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 6 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 6 เลขที่ผมวางถ้าท่านชอบตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ 6 อะไรดี 0619 ครับ อย่าลืมนะครับ ผมจับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบเบาครับ 0619 3649 76 86 มัด 8 เข้าไปครับ มัด 8 เข้าไปนะครับ แถม 1 หางครับ 8338 นะครับ 883 833 806 836 876 886 866 819 แล้วก็ 849 นะครับ ได้แนวนี้นะครับสำหรับจีนภาคเช้าครับ 10 โมงครึ่งมาลุ้นผลกันครับ 3883 เอ้ย3883 กันไปนะครับ